ข้างเราไอ้สี่อะพี่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทำก็ได้
สี่ สี่ใช่ปะ
ใช่พี่ใช่
เดี๋ยวแชร์จอแชร์จอกันทำก็ได้
อ่า ก็ได้เดี๋ยวแชร์จอกันทำก็ได้
อ่าเดี๋ยวค่อยทำก็ได้ เดี๋ยวมันจะเล่นไม่ได้ตอนเนี้ย
เออ
เดี๋ยวปุ่มมันจะมั่ว
ของหนูมันเป็นสัญลักษณ์ตกใจทำไงดีวะ
ผมอยากไอเนี้ยปุ่มพูดอะปุ่มพูด
มัน มันมันมันซ้ำมาดิ
ต้องทำยังไงอ่ะ
ปุ่มพูดก็ setting ใช่ไหม ก็เข้า key binding
เอ๊ะใครวะ
แล้วก็กดตรงเอ่อ จี ที เอ ออนไลน์
เอ็กปั้นอะสีน้ำเงินอะ
แล้วมันต้องปรับอันแรกเลยใช่ไหม
อ่ะปรับอันแรกเลยเป็นเป็นเมาส์สี่หรือเมาส์อะไรก็ได้ที่อยากจะใช้อ่ะ
พวกนั้นพวกนั้น
จุบไม่ได้จุบดีรี restore มาก่อน มันจะได้ใช้ได้ก่อน ได้ปะกะทิ
อันนี้ผมกดพูดได้ไหม
อันเนี้ยได้ยิน
อ่าโอเคงั้นเป็นเมาส์แล้วเออ
โอเค
แล้วอุ้มอ่ะ
ครับ
อุ้มหมอ
อยู่ในไหน
ฮะ
อ่ะอันหมดเดิมเลย
จุ๊บอะไรวะ จุ๊บไปไหนนะ
หลาม
กะทิ จี ที ออนไลน์แล้วเปลี่ยนเปลี่ยนตรง เอฟ เก้า ป่ะแต่ว่าเปลี่ยนตรงตรง secondary นะ ไม่ต้องเปลี่ยนตรง เอฟ เก้า
ขึ้นรถกันใส่เกาะ
อ่ะเป็นเมาส์เมาส์ที่กะทิจะใช้อ่ะเมาส์ห้า
ขึ้นรถใส่เกาะ ถ้าถ้ามันใช่ที่นี่ค่อยลงใส่เกาะกันก่อน
พี่พี่พี่
เบิ่มเบิ่มเราอยู่ฝั่งนี้
ไอ้เบิ้มต้องรถคันไหนวะ
เบิ่มเราอยู่ฝั่งนี้ก่อนให้มันแบบตัวมีที่ชุบจะเกิดก็อะไร
สองคนนั้นนะฟังอยู่เปล่าแม่ลูกกันอะ
ฟังพี่ฟังพี่มามากะทิมากะทิกะทิมา
ลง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 
มานะโฟกัสก่อนนะโฟกัสก่อน
ป้าล็อกรถด้วย
ล็อกละ
แบบนี้
ล็อกละล็อก
กด enter ก่อนนะ
ถ้า ถ้าเล่นเลยไปตรงรถหน่อยมันเป็นเนินระวังด้วยนะ
มันถ้าจะชุบแบบมาชุบเรา
หยิบไปชุบข้างๆร้านบนปั๊ม
เออ
จุ๊บมายังอ่ะ
มันฉีกไปร้านนั้นคนหนึ่งอะ
เขาฉีกไปชุบ เอ้ยไปงัดฟรีหรือเปล่า
สามารถอัดโกโปรได้คนหนึ่งปะ
เราไปกัน
ตีโกโปตีโกโป
ไปร้านเสื้อผ้า
โอเคพี่โอเค
อ๋อเราเปลี่ยนเหรอ
เปลี่ยนเปลี่ยนไปร้านเสื้อผ้า
เอ้ย
ไปไปไป
มันมีรถกลับหรือเปล่าถ้ามันมา
จะเปลี่ยน
อันดีจุบอะจุบจุบรีตอมอนี่
ฮะ
จุบรีตอมอพี่
ตอนตอนนี้นี่นะ
มันใช่เวลา
มันรีก่อนร้านจะเกิดแต่ว่ายังไม่ได้เข้ามา
โอ้ชนมันต้องชนแล้วแหละจุ๊บดีดีตอมอ
เออ
ต้องชนต้องชนต้องชน
เลเบลอิชิบันครับ
ต้องลงละโอ้ครับว่ารีอย่างไวเลย
เอาเขามูฟ
อ๋อ
เอาเขาจะเอาทีมหลักมาที่นี่ปะหรือไง
รีบก่อน
เออทีมสองไปไหนกันล่ะครับ
ทีมสองอยู่ร้านโอโปครับ
เขาโฮมโปรปั๊มโฮมโปรค่ะ
กลับมากลับมา
คือเขากลับมาใหม่
น่าจะเปลี่ยนทีม
เขาคิดว่าเราจะไปหรือเปล่าเตรียมตามอะไรเงี้ย
แต่รถคันเดิมปะ
อันนี้เราบอกเราเราบอกเราบอกเราบอกเขายังว่าเราจะไปไหน
ไม่ได้บอกไม่ได้บอกเขาเล่นในเมืองทีมหนึ่ง
ตอนนี้งัดได้ใช่ไหม
ต้องลองเล่นก่อนอ่ะเล่นเลยอ่ะแล้วค่อยงัด
ไอ้เหี้ยดีนะมันยังไม่ตีเราอ่ะ
เมื่อกี้จะจุบแล้วไอ้จะวูจะมูฟแล้วรอพี่ไงก็เลยต้อง
ไม่เขินจังเลยมีแต่คนรอผม
ไหลชนมากเลย
เล่นก็เล่นเลยดิ
ตรงร้านเสื้อผ้าเป็นอิชิบันนะ
เล่นก็เล่นเลยเดี๋ยวมันมาช้อนนะ
ต้องรอต้องรอเวลาหมด
มา
มันไม่ต้องรอหรอกแต่ว่ามันไม่เข้าไงมันไม่เข้า
เราไม่มาเราไม่ไปเล่นข้างหน้าเดี๋ยวเราเลยชน
ไม่ใช่ว่าไม่เปิดงงเลยสัตว์มันจะพูดเลยปิ้ว
แคสเหรอหรือว่าอะไร
แคสแคสเมื่อกี้หนู
อ๋อนึกนึกว่ารีตอมอ
ถ้าเข้ามาแล้วเอ้ยถ้าถ้าบอกบอกหน่อยถ้ามันวิ่งมาแล้วอ่ะพี่ไม่ได้งัดนะพี่เข้ามาข้างในเฉย
โอเคครับพี่โอเค
ขึ้นมาข้างหน้าหน่อยไหมอ่ะ
นับคนละ
ผมเล่นในร้านให้
ๆไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเล่นเล่นข้างนอกง่ายกว่า
ไม่ไม่ต้องหาเลยไม่ต้องหาแยก
พี่เขาเขาเขาลงมา
ออกมา
เห็นแล้ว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 
เอ๋เดินอยากเท่
ยังเล่นเลย ไม้นำ
มีไม้
เข้ามาซ้ายเข้ามาซ้าย
ไม้นำสองคนตี
ตายตาย
ชุบค่ะชุบเพื่อนหน่อย
ไปพี่
สวยสวย
รถรีบลงรถเยอะ
โฟกัสดูตัวชุบดูตัวชุบดูตัวชุบ
ชุบชุบชุบอยู่ชุบอยู่นะชุบชุบชุบอาร์ตี้อยู่
เคสหนึ่งเคสหนึ่ง
ช่วยช่วยช่วยกะทิหน่อย
เอาดิ
ทุบตามทุบตามทุบตาม
ตายตาย
นู่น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 
อยู่บนรถอยู่บนรถไปช่วยชุบหน่อย
เอาตรงปั๊มดิ
เหลือคนเหลือสองคนเหลือสองคน
เหลือน้อย
คนเล่นก็ได้สองคนสองคนสองคน
เขาจะรีเขาจะ
อย่าแยกอย่าแยกอย่าแยก
ล้มค่ะตรงนี้ล้ม
เบิ่ม
สวยสวยสวย
ตายอยู่ใต้รถอ่ะ
เขาเขาจะเขาจะปีนขึ้น
ตัวเดียวพี่ตัวเดียว
หนึ่งหรอตัวหนึ่งเขาจะช่วย
เหลือ
ฟ้าต้องกระโดดขึ้นไปก่อน
ทุบต้องปั๊มมาเอาดิ
เอาศพ
เกิด
อ่ะไปไปขวาเขาจะชุบเขาจะชุบ
จุ๊บมาเล่นกับเจ้
ตัวพี่
มีตรงรถมีตรงรถ
สวยจุ๊บ
ตายตาย
หมด
เอาให้ได้
หมดยังหมดยังหมดยัง
ตัวท้ายตัวท้ายตัวท้าย
เอาตัวท้ายให้ได้ ช่วยเบิ้มช่วยเบิ้ม
ส้ม ผู้หญิงหัวส้ม
เคลียร์เคลียร์นะพี่เข้าไปงัดนะพี่เข้าไปงัดแล้วนะ
เอาเลยพี่เอาเลยเอาเลยเอาเลย
หมดหมดพี่
เหลือตัวหนึ่งยังไม่หมด
จัดไป
ออกไม้ออกอันนี้ไม้ออกไม้ออกไม้ออก
ไม้ออกไม้ออกไม้ออก
เล่นเล่น
กันหน้าร้านมากันหน้าร้านเดียวพอ
เขาเกิดคน
เกิดอย่าให้เขาชุบ
ขาแข็งแล้วขาแข็งแล้ว
สองคนหน้าหลัง
ว้า เดียวคนเดียวพี่คน
อย่าให้เข้าร้านนะอย่าให้เข้าร้านนะ
อย่าให้เขาเข้าร้านอย่าให้เขาเข้าร้านตรงนู้นเก็บให้ได้อย่าแย่งกันเล่นยืนคุมศพเขาไว้เลยอย่าให้เขาวิ่งมาชุบอะ
ถูกเวลาไว้ไม่ตายไม่เป็นไรถูกเวลาไว้
ไว้
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ชุบอย่าให้เขาชุบ
เข้าร้านเขาเข้าร้าน
อยู่อยู่ในร้านอยู่ในร้าน
เข้าใหญ่เข้าคนนึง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 
คนนึงเดียว
แย่งกัน
ออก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 
เก้าสิบเก้าสิบได้แล้วได้แล้วไปไปไป
ออก
หมดแล้ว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 
ไปร้านเห็ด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 
มุฟเลย
เบอร์มายัง
ทีมหนึ่งถามทีมหนึ่ง
เอเวอร์
ทีมหนึ่งเล่นในเมืองอยู่แล้วมันไม่ปะทะกับเราอยู่แล้ว
ไปเลยไปเลย
อีกแล้วพี่
สวยสวยสวยมากสวยมากเด็กๆสวยมากสวยมาก
ขอโทษ
กี้ใครใส่หัวหมีอ่ะแทงเมลอนสี่ทีเลย
ไปเลย
พี่ใส่ไอ้หน้ากากคาบุกิอ่ะทอรี่
ป๊าป๊าใครหัวหมีอ่ะ
ไม่ไอ้
พี่เห็นอยู่พี่
กะทิกะทิมันค้าง
พี่แทงประมาณสองสามที
กะทิกะทิ
ใช่ตอนสี่รอบเลยหนู
ใครเล่นหน้ากากกระเบื้องแบบดีมากเลยใครวะ
พี่พี่
สุดยอด
เจเจมาถีบหนูเจเขาช่วยชีวิตเรา
ก็คือเวลาเขาชุบอ่ะเวลาเขาชุบอ่ะไม้ไม้ไม้พยายามออกมานะให้มีดเล่น
เวลาเขาชุบอะให้คนนึงถีบคนนึงรอเสียบอะได้อยู่นะ
หนูอุตส่าห์ใจดีไปอุ้มแม่งออกมาจาก
บอกหลายรอบแล้วว่าหนูถีบให้หนูถีบให้แล้ววิ่งหนีใครใครไม่รู้วิ่งหนีอ่ะตอนหนูถีบอ่ะ
แต่ไม่เป็นไรเอาไว้เล่นกันใหม่
พี่โทษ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 
ใครไหมใครถึงยัง
เบิ้มอะเบิ้มเก็บตัวบนรถตายแล้วเว้ยแต่แม่งเกิดทัน
มีใครไหมครับ
ไม่เป็นไรสวยแล้วสวย
มีใครไหมเห็นมีใครไหม
มีมีเขาเล่นอยู่เขาเล่นอยู่แพนโดเรียกับกับอิชิบัง
ใช่ไหมรอรอเสียบเลยรอโดนรอเลย
รอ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 ถึงก่อน
รอมารอมาเร็วเร็วเร็วรอมา
เราเราถึงกันยังครับเราถึง
ยังยังยังเหลืออีกคันนึงเดี๋ยวระวัง เอฟ เอส มาช้อนนะ เอฟ เอส เขารี
อยู่นี่เขาจะมาได้หรอ
เอฟ เอส รี เอฟ เอส รี
เขารีแล้ว
อยู่นี่เหรอเขารีแล้วใช่เขารีแล้ว
เข้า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 รีบเล่นรีบเล่นเข้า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 
ไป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 
เอาตัวร้านนี้เอาตัวร้านก่อน
ไปจุ๊บ
เดี๋ยวเล่นอะไร
คนสองคนเอ้าชิดตีชูชู
ตีจะไม่เล่นนะ
มากันหน่อยมากันหน่อย
นะสองคน
ชุบอยู่ชุบอยู่พี่
ตีชู
ไปดิ
เอ้าเชี่ยชูพี่ลง
ชุบถูกแล้วพี่ถูกแล้ว
จะหมดจะหมดเขาจะหมดจะหมดจะหมดนะ
หาเพื่อนหาเพื่อนชุบหาเพื่อนชุบ
ชุบเพื่อนต่อชุบเพื่อนต่อ
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบใครวะ
ไม่กล้าให้ลุกเลยไง
เบิ้มชุบเองเบิ้มชุบเองไปคนอื่นเลยเบิ้มชุบเอง
พี่มีคนมาเพิ่มเหรอใคร
ชุบอยู่บนปั๊ม
ชุบขึ้นมาชุบขึ้นมาชุบขึ้นมา
แบ่งไปชุบในร้านหน่อย แบ่งไปชุบในร้าน
ชุบไม่ติดหนูชุบไม่ติด
ปังลุมพี่ปังลุม
เองชุบเองไม่เป็นไรชุบเองไปเลย
ข้างในมีข้างใน
ชุบข้างในอยู่
ไปในร้านครับ
ข้างใน
ตายอีกปะ
คนวะ
ชุบอยู่พี่ชุบอยู่
ในร้านไป
หาเพื่อนชุบหาเพื่อนชุบเออาหาเพื่อนชุบ
ช่วยเก็บตัว
พี่ชุบอยู่ข้างหลัง
ชุบหน่อยนะ
โอ้ยเฮีย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเฮ้ยข้างร้านช่วยหน่อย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  ลบลบปิดเด้งปิดเด้งลบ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 
บีบให้
เกิดเขาเกิดเขาเกิด
มีรถมาข้างหลัง
เกิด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 ลบดิ
เอา
แต่ชุบเองแต่ชุบเอง
มึงหลบมึงหลบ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  อาเกิดอีกนะเอเกิดสามแล้วเอเกิดสามแล้ว
ชุบชุบ
พูดพูดหลบมุกเอาหลบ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 
อืมเฮียเอ้ยไม่น่าพักมีดเลย
ประชาชนประชาชน
ในร้านประชาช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 น
ตื่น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 
หนูเพนหมดอ่ะพี่พี่กี้พี่หมดบ้านหนูห้าไอดีห้าเจ็ด
โอ้ไม่ทัน
ลุมลุมมามาเชอะไรปะ
เออาร์เขามาเติมอ่ะเติมอะไรคะไม่
ชุบอยู่ข้างร้านเยอะมาก
ครับ
ไออาชุบอยู่ข้างร้านไอแปดสีขาวไอแปดสีขาวอาแปดสีขาว อาแปดตรงอาแปดตรงอาแปดข้างร้านข้างร้าน
มีมีคนมีคนเข้าร้านนะมีคนวิ่งเข้าไปในร้านนะตัวถือมาเชเข้าไปดูดิมีดอะ
เข้ามา
มันมีวิ่ง
ชุบตัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ย กูกดผิด
ตายแล้ว